สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
Men Trick นะฮะสนับสนุนโดยปนบ Academy นะฮะและช่วงนี้ครับวันนี้มีอะไรน่าสนใจครับพี่นพครับ
ก็วันนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์แล้วกันนะเรามารีวิวอุปกรณ์กันเล็กน้อยว่าตอนนี้มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่นักกอล์ฟเนี่ยน่าจะมีติดติดบ้านติดถุงกอล์ฟเอาไว้
อืม ครับ ติดบ้านติดถุงกอล์ฟ
อืม
ตอนปกติเนี่ยเวลาสำหรับผมนะเวลาติดของที่ติดถุงกอล์ฟของผมมีแต่ไม้กอล์ฟ
ใช่ ครับ อืม ในกอล์ฟแค่
กับลูกกอล์ฟ
พอแล้ว
พอแล้วพี่นพมีเรียกว่ามี gadget อะไรเรียกว่าถ้ามาหาพี่นพนี่เรียกว่าเป็นเทพพี่นพ
<laughs> ครับ อืม
สี่จุดศูนย์ <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้เรียกว่าต้องมี
นะครับ
gadget อะไรใหม่ๆตลอด
คือตอนนี้เราถ้าเราพูดถึง
ครับผม
<coughs> กล้องที่ใช้ในกอล์ฟเนี่ยก็ต้องคิดถึงกล้องวัดระยะนะ precision อย่างนี้ก็ใช้ดีใช่ไหม
อ่า อ่าถูกต้องโอ้มีการขายของกันด้วยโอเค
<laughs> นะก็ต้องติดถุงไว้แต่ตัวนี้มันไม่ใช่กล้องวัดระยะนะมันเป็นมันเป็นกล้องเอ่อที่เอาไว้เช็คเช็ควงสวิง
ครับผม อ่าฮะ ครับ
กล้องตัวนี้มีชื่อว่า Live View Plus
Live View Plus
นะมันเป็นหน้าตาที่คือกล่องข้างนอกเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมันเล็กมากอันนี้
นะ Live View Plus
ไว้ทำอะไรเนี่ยครับตัว Live View Plus
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวกล้องคล้ายๆกับกล้องคล้ายๆเป็นกระจกให้เราอ่ะ
อ๋อ
อ่าเป็นเหมือนกล้องที่เราสามารถจะเอาไปวางตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้เพื่อที่จะเช็ควงสวิงของเรา
อืม
นะคือสังเกตว่าเวลาที่เราแก้วงสวิงเนี่ย
ครับ
จริงๆดีสุดเนี่ยคือเช็คหน้ากระจกคือจะจะจะทำจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องเช็คหน้ากระจกว่าเฮ้ยเออทำแบบนี้เนี่ยท่าทางมันใช่แล้วอ่ะโปรให้ทำแบบนี้มาต้องขึ้นแบบนี้นะเซ็ตข้อมือตรงไหนตำแหน่งท้องสวิงต้องการเป็นยังไงเพราะถ้าไม่มีกระจกเนี่ยเราเอ่อเราจะไม่เห็นว่าเราทำจริงหรือเปล่า
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผม
ข้อด้อยของกระจกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเช็ควงสวิงโดยที่มองกระจกเนี่ยถ้าเรา backswing ขึ้นมาปุ๊บเราอยากรู้ว่าเราถูกหรือเปล่าเราก็ต้องเงยหน้าขึ้นมองกระจก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นมุม face on ก็ต้องก็ต้องเงยหน้าขึ้นมา
อ่าใช่มันก็ต้องเหมือนกับเอ้ยกำลังจะขึ้นขึ้นขึ้นปุ๊บเฮ้ยเอาอีกแล้วต้องดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า
อืม ใช่เปล่า อ่าใช่หรือไม่หรือไม่ก็ต้องเอ่ออัดวิดีโอจากโทรศัพท์พอตีเสร็จปุ๊บเราก็มาดูถูกไหมอ่าว่าถูกไหมแต่มันแต่มันไม่ไลฟ์ไง
แล้ว ออกมาแอบดูอีกทีนึง โอ้โห เออมันไม่สดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องตัวนี้ตอบโจทย์ Live View
เออมันไม่สด ใช่ ครับ Live View Plus ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้จะสามารถติดกับตัว
อือหือ
Alignment Stick ได้ข้างหลังนี้
อืม Alignment Stick อ๋อทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะมี
อ่า นะครับ ครับ
Alignment Stick อยู่แล้วเดี๋ยวพี่นพเอาให้ดูอันนี้เนี่ยแหมใครเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดโปรเวลาไปซ้อมเนี่ยเวลาใน
อืม อ่า ใช่ครับ ฮะ อืม
Driving Range เนี่ยจะเห็นหลายๆคนจะมี
ครับ
Alignment Stick อยู่
อืม
นะครับผมนี่
เป็นไม้ยาวๆมันทำได้หลายอย่าง
ไม้กายสิทธิ์ <laughs> อ่ามันทำได้หลายอย่าง
ใช่นะครับก็ตัวนี้เราคิดว่าหลายๆคนคงมีกันก็เอาแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับ
อ่า จืม
แค่นี้เอง แค่นี้ก็จะเป็นเหมือนขาตั้งกล้องละ
อ่า
นะครับแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าไปซ้อมสนามไดร์ในกรุงเทพมันไม่มีดินให้ปักอะไรเงี้ย ก็วางไว้ถุง golf
ถูกต้อง
นะหรือว่าพิงไว้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเราก็จะได้จะได้ตัวกล้องเนี้ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับทีเนี้ยมุมมุมที่เราใช้หลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่
อ่า ครับผม
สอง มุมก็คือมุม face on กับ down the line
ครับ
face on ก็ด้านหน้านะครับ
อ่าฮะ
down the line ก็คือด้านข้าง ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นรุ่นใหม่ของ
ถูกต้อง
Live View ชื่อว่า Live View Plus เนี่ยมันไม่ต้องวางไกลมากนัก
อือฮึ
รู้สึกว่าจะประมาณ เจ็ด ฟุตหรือว่าเจ็ดฟุตใช่
ประมาณ สอง เมตรนิดๆอือฮึ
สองเมตรนิดๆอ่าซึ่งเราวางเรามีพื้นที่มากพอว่าถ้าถ้าไกลไปเนี่ยมันอาจจะลำบากเนาะ
ครับ อือฮึ
เวลาซ้อม drive นะครับ ขั้นตอนเวลาที่เราใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน
ครับผม
ซึ่งมีทั้ง Android หรือว่า iOS ก็ใช้ได้หมดนะครับ
อ่าสาวก iPhone หรือสาวก Samsung Huawei อะไรใช้ได้หมดโอเค
อ่า ได้หมด แอปฟรีไม่เสียตังค์นะครับ ตัวแอปตัวนี้มันจะ Connect ผ่าน Wi-Fi
ครับผม
ตัวกล้อง Live View Plus มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกไป แล้วเราก็หาในโทรศัพท์ของเรา
อื ม ครับ
ชื่อชื่อ Wi-Fi ของเขาก็คือตัว Live View นี่แหละพอ
อ่า
Connect ปุ๊บ เปิดแอปใช้ได้เลย
โอ้โหก็เร็ว
ง่ายแค่นั้นเอง
ก็คือปุ๊บ ดาวน์โหลดปุ๊บ เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วดาวน์โหลดแอปปุ๊บสามารถดูวิเคราะห์วงสวิงได้ด้วยตัวคุณเองเลยอือฮึ
อืม ใช่ อืม ใช่ ได้เลยนะครับพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราต่อกับโทรศัพท์แล้วเปิดแอปแล้ว Connect แล้วเนี่ยก็เอาโทรศัพท์ตัวนี้วางไว้ที่พื้น
ครับ อ่า
อ่า เพราะว่าเวลาเรา set up เนี่ย หน้าของเราจะต้องมองที่ลูก
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาของเราต้องต้องมองไปที่พื้นอยู่แล้ว
อือฮึ
เอาโทรศัพท์เนี่ยวางไว้ข้างๆเอาไว้ข้างหน้าที่ที่เราสามารถมองเห็นได้โดยที่ไม่ต้องยกศีรษะขึ้นมา
ครับ อืม
เราก็จะได้ภาพจากมุมที่เราต้องการละนะครับนั่นคือนั่นคือข้อดีของ
อ่า
Live View Plus ตัวนี้ที่สำคัญมันลากเส้นลากเส้นได้
ครับ ฮะ
ลากเส้นได้ด้วย
ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถลากเส้นได้
อืม
สามารถ โอ้โห
ใช่
เรียกว่าทำได้ทุกอย่างเลยสำหรับ โอ้โห
ใช่
ในราคาที่เรียกว่าจับต้องได้ด้วย
ใช่ครับนะครับ
อือฮึ
ก็สามารถที่จะลากเส้น พอเราลากเส้นปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วโอเคเวลาขึ้นแบบนี้เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
มันใช่มุมที่เราต้องการหรือเปล่า
อ๋
บางทีเราไม่มีเส้นเราอาจจะไม่ทราบไง
อ อ่า อาจจะงงนิดนึงว่า เฮ้ย เราจะขึ้นอยู่ในสล็อตไหม
ครับ
จะอยู่ในช่องที่ถูกต้องไหม
อืม ศีรษะ โยกไหมอ่าขึ้นมาแล้วมันใช่หรือเปล่านะครับ
อืม ครับผม
ก็สามารถดูได้ทุกมุม รวมถึงมุมมุมอย่างบางมุมที่เราเอ่อไม่สามารถดูได้ด้วยกระจกอะอย่างอย่างเวลาพัตอย่างเงี้ย
อือฮึ
เอากล้องเนี่ยไปตั้งตรงตรงเอ่อตรงหน้าพัตเตอร์ แล้วลองดูว่าพัตที่ออกไปเนี่ยหน้าพัตเตอร์เราเราเปิดปิดแค่ไหนโอ้โหคือมันมันได้เยอะ
อ่า เปิดปิดขนาดไหน โอ้โห ทำได้หลายอย่างเลยตัวนี้อือฮึ
อืมใช่ครับนะครับ
โอเค อย่างนี้เนี่ยพูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมลองให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าตัว Live View Plus เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนโอเคครับ
อ่าได้ ครับ อืมใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมมาลองเรียกว่ากับตัวเครื่องตัว Live View Plus นะตอนนี้
อืม ตอนนี้คือเรา connect กับ iPad
ครับผม
แล้วก็วาง iPad ไว้ข้างหน้า
ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกผมเนี่ยมันเหมือนกับ เอ่อ มีกระจกอยู่ข้างหน้าผม แต่ตอนนี้มันเป็น
อืม
Live View เนี่ยผมกระดุกกระดิกเนี่ยมันก็ตามผมเลย
อืม
แล้วตอนนี้เราลอง
ใช่
set up แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นพเนี่ยได้เขียนเหมือนกับตัวเรียกว่า aim line ไว้
ตอนนี้วาดเอ่อ shaft shaft plane กับ shoulder plane ไว้ทำให้เรารู้ว่าเวลาอาร์ตขึ้นมา
อือฮึ
back swing เนี่ยจะต้องเข้ามาสล็อตนี้
อ่า เดี๋ยวผมลองดู
นะครับลองซ้อมดู อืมใช่เห็นไหมใช่นะครับเห็นไหมแล้วเราเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราขึ้นแค่นี้มันมันชันไปไหมมันแบนไปไหมนะครับ
อ่าตอนนี้อยู่ในสล็อตแล้ว โอเค
แต่ backswing ขึ้นครับครับอ่า turn ต่อขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วลองสวิงลงมาดูว่าเข้าสล็อตหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่จบวงปุ๊บ อืมนะครับ ก็จะทำให้เราทราบว่าเวลาขึ้นมาเนี่ยสล็อตเราได้หรือเปล่าแล้วตำแหน่ง
อืม
top swing หน้าตาเป็นไงเพราะว่าจริงๆเป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ เราอาจจะเห็นหลังจากถ่ายวิดีโอแล้วแต่ว่าเราไม่เคยเห็นณตำแหน่งณตอนที่เราทำจริงๆนะเหมือนถ่ายทอดสดไว้นะครับอย่างเงี้ยเราก็
อือฮึ โอ้อันนี้เรียกว่าถ่ายทอดสดเลยเราได้เห็นวงสวิงของเราเลย
ใช่ อืม
และโดยที่เราปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นยุคก่อนเนี่ยก็จะเป็นกระจกที่มองข้างหน้า
ครับ ใช่ใช่
นะฮะแต่อันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องละสายตาเลยเราอยู่ที่
ใช่ครับ
อันเดิมเลย
อยู่อันเดิมเลยนะครับศีรษะก็ไม่ต้องยกขึ้นมาจริงๆทำแบบนี้กับที่บ้านก็ได้นะครับคือ
อืม ครับผม
ซ้อมสวิงกับที่บ้านได้แล้วหาความรู้สึกนะเพราะว่าเวลาแก้อะไรจริงๆเนี่ยไม่ต้องตีลูกก็ได้
อือฮึ
นะครับซ้อมสวิงให้ให้ร่างกายมันจดจำแล้วก็ถ้าไปสนามไดฟ์นะข้อดีของตัวนี้ตัวหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเข้าโหมดอัดวิดีโอได้
อ่าตัวนี้อัดวิดีโอได้ด้วย
โดยที่เราไม่ อัดวิดีโอได้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องเอ่อไม่ต้องเอามือเข้าไปกดเลยนะครับก็จะเข้าไปสามารถที่อัดวิดีโอได้โดยที่กดปุ่มไมโครโฟนตัวนี้นะครับตัวนี้พอขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้
ครับ อือฮึ ครับผม อ่าแสดงว่า record อยู่
นะ ใช่ถ้าเกิดมีเสียงปุ๊บเนี่ย record ละ
อ่า record ไปแล้ว
เห็นไหมฮะก็ตัวฟังก์ชันที่เป็นอัด automatic เนี่ย
ครับ
นะครับก็สามารถทำได้นะถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยตรงปุ่มที่เป็นรูปไมโครโฟนเนี่ยจะขึ้นเป็นสีเขียว
อือฮึ อือฮึ
หลังจากที่เราตีปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีแดงมา
อืม
นะหมายความว่ามันจะจับสัญญาณจากเสียงลูกโดนหน้าไม้ที่กระทบไม้
ที่กระทบมาหน้าไม้อือฮึ
อ่ามันก็จะรู้แล้วว่านี่คือณจุด Impact เขาก็จะ record เนี่ยก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังนั้น
ครับ อืม
ทำให้เราสามารถที่จะตีปุ๊บเนี่ยเราก็ดูวงสวิงของเราได้เลย
ครับผม
สำหรับคนที่ต้องการจะเช็คว่าเอ๊ะช็อตที่เมื่อสักครู่ที่เราตีไปเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เราซ้อมหรือเปล่า
อือฮึ
เราเราก็สามารถทำได้
โอ้โหตัวเครื่องตัวเล็กๆแค่นี้เนี่ยสามารถโอ้โหทำได้หลายฟังก์ชันเลยนะ
อืม ครับ อืมใช่ครับ
เครื่องตัว Live View Plus เนี่ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่นพ
อืม ก็ตอนนี้ราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
อือฮึ
นะครับก็เป็นราคาที่จับต้องได้ไม่แพงมากนักสำหรับอุปกรณ์ที่
ครับ
ให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะพัฒนาวงสวิงตัวเองได้ซ้อมได้ด้วยตัวเอง
อือฮึ
แล้วผมเรียกว่าซ้อมแบบมีประสิทธิภาพนะเพราะว่าจริงๆนักเรียนที่ผมสอนหลายคนเนี่ยก็ซื้อเจ้าตัวนี้ไปแล้วไปซ้อมที่บ้านงานผมง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ อือฮึ โอ้โห
คือมันแก้เร็วอ่ะ
ใช่มันเหมือนกับเห็นตัวเองตลอดแล้วเหมือนกับได้พัฒนาตัวเองตลอดปกติเนี่ยถ้ามาโรงเรียนพี่นพเนี่ยอาจจะใช้เครื่องตัวอื่นแต่โอ้ตัวเนี้ยเครื่องที่พี่นพใช้ในโรงเรียนก็
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
ราคาเนี่ยหกหลัก
อ่าใช่ใช่
นะแต่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหราคาหมื่นต้นๆนะครับผมสามารถ
ครับเหมือนต้นๆก็จับต้องได้
จับต้องได้และสามารถพัฒนาเกม
อืม
golf ของคุณได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับทริคดีๆในวันนี้ครับสำหรับพี่นพครับ
สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game